เนาะแบบนี้แต่ว่าเอ้า
แต่ในร่มนะโอเค
เราก็ตัดตามร่มร่มไม้ไปฮะ
กดให้แล้วค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะ
นู่นนู่นนู่นใครอ่ะ นู่น พยมนู่น
อ๋อไม่ใช่ช้างป่านะครับ
นี่นะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
คะเดี๋ยวเรา จะไปดูนะคะ ก็มองไกลๆนะ
โอ
ต้รงนี้มันร่มอย่างน้อยก็เอาโทรศัพท์ไว้ไม่ให้โดนแดดนะคะเนาะ
เราตัดกิ่งไม้ครับผม นะตรงนั้นมันก็ดูรกๆหน่อยนึง นะฮะ นะโอ้นะ
ตอนแรกไม่น่าไม่น่าอยู่ตอนนี้เริ่มน่าน่าอยู่ขึ้น
เริ่มน่าอยู่เนาะ
นะเริ่มน่าอยู่ละ
ดูอาคารเรียนเนาะต่างๆเนี่ยก็ปล่อยทิ้งร้างเนื่องจาก เด็กได้ยินข่าวว่าเด็กเรียนหนังสือเนี่ยมีห้าคน
ใช่
ก็เลยยึดไปไว้ที่กกตูม
น้อยมากน้อยมาก ใช่
นะฮะ
ก็เลยทีนี้มัน
ทีนี้พื้นที่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
พี่แดงพี่แดงเอาเอามีดมาตัดเถาวัลย์หน่อย
เดี๋ยวเราจะ
ก็เลยอ่ะตอนนี้เอามาเป็นที่พัก
อืมเดี๋ยวเราจะเอา
นะเอามาเป็นที่กักตัว
เอาเตียงเนาะเอาเตียงมาวางเนาะ
ครับ อ่ะเราไปดูลุงพลครับเริ่มงานนะฮะตอนนี้ฮะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ลุงก็กำลังตัดหญ้านะคะ ลุงก็ตัดหญ้านะ นี่นะคะ เราก็ เราก็ไปเอา กิ่งไม้ตรงนี้ออกนะคะ ตรงนี้ร่มนะคะอ่ะ เนาะ อ่ะ อ่า เอฟ ซี แม่ดาก็อยู่กับช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ นี่นะคะ
โอ้เอ้ย อามเอ้ยเล็กมาได้ก็ใช้เอาใช้เอาเนาะ
พี่แดงพี่แดงเอามีดมาตัดเถาวัลย์หน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะเครื่องตัดหญ้าแตกแน่เร่งแท้
เอ้ยเหล็กจะหน่อยกันนอกได้ฮะ
มันตายเด้อเร่งหลายนั่น
คือเวียงก็ซื้อเหรอประสาทออกกันนะของลุงยังสาดออกสาดออกกันนะ โตเวียงไปเวียงไปซื้อเบิ่งนะประสาทออก เปลี่ยนเปลี่ยนน้องไหมไอ้ เปลี่ยนน้องไหมคุณอ่ะ เครื่องพังได้ไอ้เอ้ย นี่มีว่างอยู่เครื่องนึงครับไม่ต้องเปลี่ยนมีว่างอยู่เครื่องนึง อันนี้ให้กัปตันครับอันนี้ให้กัปตันไอ้
มันก็ฮอนด้าเนี่ย
นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ลุงก็ เดี๋ยว
การด้วยกัน
เราต้องมา
เอาไปเติมน้ำมันนะ
เก็บโกยโกยหรือเปล่าโกยรวมกันหรือเปล่านะแอดไม่แน่ใจนะ
หวานเจี๊ยบ
เลยไม่ต้องทุบไม่ต้องผ่า
เออ เอาแล้วเครื่องนั้นทำไมนอนไว้เฉยอะ
พี่อ๋อจะ
เอามีด
จะกองรวมกันหรือว่ายังไงพี่หรือเอามาเผาตรงนี้หรือว่าไง
เผาตัวนั้นก็ได้นะครับเผานั้นแก้อะไรดีแล้ว
เอาทั้ง เผาอย่างนี้เลยเหรอเป็นกองกองนะบอก
ครับกองกองกองนั่นแหละกองน้อยๆไว้
อ๋อ นี่นะคะอันนี้ก็ ลุงนะคะลุงเริ่มตัดมาแล้วนะคะ
มีน้ำมันไหม นี่
เดี๋ยวเราก็กระเถิบออกมานะคะ ตอนนี้ช่องแม่ดานะคะอยู่กับช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
ยืนอยู่หันละ
นะคะลุงก็ทำการตัดหญ้านะคะ ค่ะ โอ้ย
ตัวน้อยคนใหญ่ ตัวน้อยตัวใหญ่จังเลย
นี่นะคะก็ โดนนะคะโดนอะไรขาตั้งกล้องแม่ดานะคะ โอ้หลุดนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเนาะไม่ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะเนาะ เนี่ยนะคะคุณ
อันนี้เปิดปีเลย
คุณปิยพรวันนี้อยู่โรงเรียนทั้งวันไหมคะยังไม่ทราบเลยค่ะว่า ว่าลุงจะให้อยู่โรงเรียนทั้งวันหรือเปล่านะคะคุณปิยพรแดดร้อนไหมคะน้องเฟื่อง ก็ร้อนอยู่นะคะเนาะแดดจ้านะคะแต่พอดีเรามาอยู่ในนี้มันมีร่มไม้นะคะเนาะคุณศักติภานะคะ อ๋อสันติกานะคะเข้ามากดไลค์ให้แล้วค่ะพี่เฟื่องบุญชูขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ เนาะก็ เอฟ ซี แม่ดาก็อยู่กับช่องเฟื่องบุญชูไปก่อนนะคะอยู่กับช่องเฟื่องบุญชูไปก่อนนะคะ นี่แหละค่ะอันนี้พี่อ๋อก็จะทำการตัดนะคะเนาะ ค่ะย่าตองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครึ่งวันช่วงบ่ายรีอามาค่ะค่ะนะคะเนาะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ เอฟ ซี ของแม่ดานะคะที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ดานะคะเนาะแล้วก็ฝากช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ฝากช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ อันนี้นะคะเราจะดูนะคะ พี่อ๋อ จะทำการตัดเราก็ต้องถอยห่างหน่อยนะคะ เนาะถอยห่าง
ตัวน้อยคนใหญ่อยู่ดีว่า
นี่นะคะใครมีไม้กวาดก็เอาไม้กวาดมาได้นะแต่แอดไม่มีไม้กวาดนะคะเนาะ เราไม่มีไม้กวาด
น้ำมันมาด่วนนะครับตอนนี้นะฮะ มีเครื่องตัดหญ้าเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องนะ
นี่นะคะเดี๋ยว นี่นะคะ ค่ะย่าตองมากดให้เรียบร้อยทุกวันขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะย่าตอง นี่นะคะ เอฟ ซี แม่ดานะคะอยู่กับแม่ดาไปก่อนนะคะเนาะ
เนี่ยมันต้องเติมมันก็ประกอบเติม
นี่นะคะเราก็ช่วยกันนะคะเนาะ
ว่าเนาะ ยัง
ค่ะคุณย่าตองคุณสันติกานะคะ
เป็นช่วงกันครับ คนละต้นสองต้นนะครับผมครับที่มันไม่หลายครับ การตัดหญ้านะครับก็เป็นพี่อ๋อแล้วก็ การดับซิ่งนะครับผม
นะคะก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ดี ไอ วาย กลับมาแล้วครับผม
ใครจะมาฝากช่องกับผมนะผมไม่ฝากนะครับช่อง
ครับผมพี่อ๋อ
ผมจริงกันนะครับช่องผมกลับมาแล้วนะครับ
พี่อ๋อเมื่อกี้
คุณไม่รู้จักไม่รู้จักครับไม่รู้จักอ่าที่แบบผมปากแปรไม่รู้จักกับดวงใจไม่รู้จักนี่ไม่รู้จักไม่รู้
อ่าพี่อ๋อรัชนี
ไอ้โกโก้ไล
รู้จักแต่มานา
ช่องนี้คือให้ unsub ใช่ไหมครับ
มานุมานาไม่รู้จักครับไม่รู้จักนี่ช่องใหญ่ก็ไม่รู้จักครับไม่รู้จักไม่รู้จักใครเลยครับตอนนี้
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว พี่อ๋อรัชนีคืนนี้ให้ unsub ใช่ไหมครับ
รู้จักช่องเล็กๆไหมคะ นี่นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้จักใครเลยครับ
ย่าตองคุณสันติกานะคะจ้าหนูรักยิ้มนะคะ
นี่นี่นี่เสนอหน้าเนี่ยรู้ว่าช่องใหญ่กลับมาก็เสนอหน้านี่
เอาตาชาญมา
เกาะติดเลยนี่เกาะติดเลยนี่
นี่นะคะจะถือให้แม่ดานะคะเนาะ
พี่อ๋อไปไหนผมไปด้วย รู้ว่าช่องใหญ่กลับมาแล้ว
เราเราไปตรงไหนเราก็ถือให้ตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ
มาขึ้นกันอยู่
ง้อเขาให้เขาให้เขาปักรถให้พ่อมันนะ
พี่อ๋อ
ต้องง้อแล้ว ใส่หัวตุ่มอีกเครื่องตีที่ผมก็ไล่มันหนีแล้วครับ
ไปได้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยน้ำมันรถบิน
โอ้ระบบหู
น้ำมันยังไง
ค่ะแม่ยุสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนี่นะคะ
ระวังนะ ไปอยู่ข้างหน้า
นั่นไงประธานบอกหัวเทียนบอด
อ้าวประธานรู้ได้ไงหัวเทียนบอดนะ ประธานมา
ไม่บอดโอ้โห นะคะ
อันนี้ของน้ำเจียเหรอ
แล้วของมาเสริมอีกครึ่งนึงอ่ะ
อันนี้ของน้ำเสริมเนี่ย
พี่อ๋อก็เริ่มทำงานแล้วหลังจากที่พักมานานแสนนานนะคะ
นี่นะคะก็เป็นการกวาดกองกวาดกองรวมๆกันไว้ก่อนนะคะ
ไปใส่ที่
เหมือนแอคท่าเหมือนแอคท่าเลย ใส่สายแล้วทีก็แอคท่าก็
ถ้ายังไม่ได้สีใช่ใช่กับตันพูดถูกนะคะ
แล้วถ้ามันมีมีดมีอะไรก็ดีเนาะ
เดี๋ยว
มันไม่รุ่มขยายสายออกหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
คนเก่าคนใหม่ไปด้วย
นี่ต้องใช้ยานะคะวันนี้
ชุดเดียวเนี่ยจำชุดเดียวเนี่ย
นี่นะคะ
จริงไหม
เราต้อง วัดถุงมือเขามัน
พี่อ๋อต้องมียาแล้วนะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
มาก
ขายยาตองนะคะ ค่ะจ้าหนูรักยิ้มนะคะ แม่ยุนะคะ คุณเฟื่องมารถไฟ ตอนแรกเดินมาค่ะ ตอนแรกว่าว่าน้องแพมจะมาก็รอน้องแพมแต่น้องแพมยังไม่ได้ทานข้าวก็เลยเดินมาก่อน แอดเสือว่าจะไปรับแอดเสือก็ยังไม่ได้ไปรับนะคะ ทีนี้ เดินมาถึงแล้วเจอแม่พีนะคะ เจอแม่พี พอเจอแม่พีแล้วทีนี้ก็เลย เจอแม่พีก็เลยแบบแม่พีถามว่าจะไปด้วยไหมเลยบอกว่าจะมากับแม่พีนะคะ แต่ทีนี้